ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมา เล่นเกมนะครับนะครับทิกดิ อ่ะ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ เอิ่ม แป๊บหนึ่งสร้างโบ เคสวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ซ่อน chest อย่างเนียนๆนะฮะ อย่างแรกค่ะ สมมติ chest มีของล้ำค่านะฮะ แต่ว่า ทำยังไงถึงจะไม่ให้มันขโมยนะฮะ คือ แบบทำยังไงไม่ให้มันขโมยได้อะ แต่บางแต่บางคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซ่อน chest นะคะเขาจะทำกันแบบเนี้ย ก็ใช้ไปตรงนี้ทำให้ chest เปิดไม่ได้ แต่เมื่อคนนั้นรู้นะฮะว่ามันต้องใช้ iron hoe อะ มันก็จะเปิดได้อ่ะ อุ้ยเปิดไม่ได้โอเคช่างมันเถอะ นี่ผมจะมาสอนซ่อน chest แบบเนียนๆอย่างแรกครับ คุณจะต้องทำการซ่อน chest อย่างไรก็ได้ แบบนี้นะ แล้วคุณก็ทำการวาง chest แบบไหนก็ได้แบบใหญ่ก็ได้เนี่ย จากนั้นนะให้คุณ เอ้ยโทษโทษโทษคุณแบบนี้นะฮะ แบบนี้เอาไว้ รอบๆเชสเลย นี่ครับ แล้วคุณก็ต้องทำให้มันกลมกลืนหน่อย แล้วก็สร้างเป็นบ้านนะฮะสมมติ แบบ เดี๋ยวผมลงทุนสร้างเป็นบ้านเลยก็ได้ นี่ แล้วก็แบบมันก็บ้านบ้านใหญ่ๆอ่ะ บ้านใหญ่ๆประมาณ สร้างบ้านให้เสร็จไปเลยก็แล้วกัน ก็ใช้เวลานานนะมั้งกว่าจะสร้างบ้านเสร็จ แป๊บเดียวมั้ง เพราะว่าคงจะแป๊บเดียว แป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ้าว เออ ไม่ถึง โอเค ประมาณแบบ ประมาณนี้เลย ฮะ แล้วก็วางเนี่ยครับ สมมตินี่เป็นบ้านนะครับ แบบเนี่ยครับ คุณก็ซ้อนใช้ไปหลังนี้นะ แล้วเพื่อนก็จะหาเชฟไม่เจอนะ ก็ดูนอกบ้านนะ ก็จะเหมือนบ้านขนาดเท่านี้ แต่จริงๆแล้วข้างหลังเป็นไว้ซ่อนเชฟนะฮะ แล้วพอเข้ามาในตัวบ้าน ก็ดูเหมือน ก็เท่าเดิมอ่ะ คือบาง ก็คือมันบางคนมันจะไม่ค่อยกะพวกบ้านไม่ค่อยสังเกตอะไรพวกนี้ไง แล้วหลังคาบ้านมันก็ดูปกติแบบนี้นะ แต่ความลับก็คือ มีเชฟอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ โอเค